เรื่องกรณีของ โฆษกพรรคประชาธิปัตย์คุณชวนนท์อินทรโกมาลย์สุตได้ออกมา ให้สัมภาษณ์สื่อว่ากรณีที่ เรื่องภารกิจที่นายกรัฐมนตรีไปโรงแรมโฟร์ซีซั่นเนี่ย ยังกล่าวหาว่าเรื่องผิดศีลรวมทั้งอ้างไปถึงเรื่องที่กรมธนารักษ์เนี่ยเลื่อนประกาศประเมินราคาที่ดินใหม่ออกไปอีกหกเดือนเนี่ย ว่าน่าจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนในกรณีที่ไปเจรจากันที่โฟร์ซีซั่น ถึงเรื่องนี้ผมมองว่า พรรคประชาธิปัตย์ก็ยังดำเนินการเล่นเกมการเมืองลักษณะที่จ้องจะทำลาย โดยไม่มีการนำข้อเท็จจริงออกมาพูด ซึ่งวันนี้นะครับ ท่านนายกยิ่งลักษณ์เองได้มอบให้ผมและทีมทนายความเนี่ย ได้ไปแจ้งความที่สน.ลุมพินี ในประเด็นการที่มีการกล่าวหาของสสประชาธิปัตย์สองท่านและเป็นโฆษกและรองโฆษกอีกสองท่านเนี่ย ได้ออกมากล่าวหาในประเด็นเรื่องผิดจริยธรรม รวมถึงเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน ซึ่งเรื่องนี้นะครับทาง ท่านนายกก็ปฏิเสธแล้วว่าไม่มีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนแต่พรรคประชาธิปัตย์ก็พยายามโยงเรื่องนี้ นี่คือสิ่งที่ผมมองว่าเป็นกระบวนการที่เล่นไม่เลิก โดยที่จริงวันนี้เมื่อมี การแจ้งความแล้วพนักงานสอบสวน ก็คงมีการดำเนินการจึงอยากให้คุณชวนนท์และสสประชาธิปัตย์เนี่ย นะครับและรองโฆษกเนี่ย ไปชี้แจงกับฝ่ายที่ตำรวจจะดีกว่าผิดก็ว่าผิดถูกก็ว่าตามข้อถูกนะครับ คือให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมเรื่องนี้ไม่ควรมากล่าวหายิ่ง ไปกล่าวหานายกว่าไม่ต้องใช้กระโปรงในความเป็นผู้หญิงมาปกป้องตัวเองนี่คือสิ่งที่การพูดที่ไม่เป็นสุภาพบุรุษ ลักษณะ มันให้เห็นว่าคนเนี่ยสำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุลจริงๆผมแปลกใจว่าทำไมผู้ใหญ่อย่างนายชวนหลีกภัย อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับประธานที่ปรึกษาเนี่ยรวมถึงนายอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคเนี่ย ไม่ได้มีการอบรมบ่มนิสัย ให้คนที่ทำหน้าที่เป็นโฆษกพรรคหรือการสื่อสารของพรรคเนี่ยออกมาพูดลักษณะอย่างนี้ นะครับเป็นสิ่งที่ผมมองว่ายุคนี้สมัยนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั้นมันตกต่ำจริงๆครับกระเดิมการอย่างนี้นะครับ